เด็กๆพร้อมหรือยังคะ แบบบันทึกการอ่านคำพื้นฐานระดับปฐมวัยหน้า13ของเรานะคะ ข้อที่1ถึงข้อที่10นะ ข้อที่1เด็กๆไปกันเลยค่ะ มอแอแม่ แม่เอกแม่ คออาคา คาโทคา แม่ค้า นออักนัก รอเอียนนอเรียน นักเรียน ขอองอของ รอเอะนอเลน เลนเอกเล่น ของเล่น ลออำลำ ยอยใย รำไย ตออีนอตีน ปอเอะดอเป็ด ซอโอมอสม สมโทส้ม อโอโอ ส้มโอ ตออุกอตุก ตออาตา ตุ๊กตา กออะดอกัด หอรออะงอหลัง จบหน้า13ของเราแล้วนะคะเด็กๆ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ